สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้ทำผมอะไร ก็เลยแค่เอาที่คาดผมใส่ใช่ ถอดปุ๊บก็เป็นผีบ้าใส่ปุ๊บก็เป็น คนเนี่ยถอดปุ๊บเป็นผีบ้าเลย เห็นปะแต่ถ้าเรามาทำรีวิวทรงนี้เหรอก็ไม่ได้ <laughs> เราก็ต้อง ประดับหน่อย โอเค หน้าเหมือนซาลาเปาไหมคุณแม่
อืมน่ารัก
<laughs> นี่เราจะมารีวิวป๊อปอิทจิ๋วกัน มีมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้แล้วอะไรขนาดนั้นก็ประมาณ 3 วันที่แล้ว นี่มีรูปน้องปลาหมึกมีพวงกุญแจด้วยนะ มีน้องปลาหมึกแล้วก็เป็นจิ๋วนะคะ ขนาดจิ๋วเลยดูสิ ขนาดจิ๋ว ถ้าใครไม่ได้ดูก็อย่าลืมย้อนดูนะเรามีป๊อปอีสี่อันรูปไอติมAmong Us ยูนิคอร์นหัวใจแต่เนี่ยก็เป็นยูนิคอร์นแต่เป็นยูนิคอร์นจิ๋ว สวยมากเลย
ทำไมไม่ออกจากถุงให้ดูอ่ะ ออกจากถุงมันสวย
<laughs> นี่นะคะยูนิคอร์นจิ๋วค่ะมาฟังเสียงกันเลย เฮ้ยเสียงก็ ฟินอยู่นะ แล้วก็ ต่อไปเป็นน้องหมึกกันค่ะ หมึกเราซื้อมา2 ตัว <laughs> เรารักตัวนั้นมากเพราะว่าตัวนั้นเสียงมันฟิน เนี่ยตัวนั้นแล้วกับตัวนี้ ตัวนี้มันฟินกว่าเพราะว่าไปล้างสไลด์ ไปล้างยาล้างจานมา ชึบ ก็เก็บใส่ถุงเหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยวจะมี ตัวอะไรไม่รู้ตอนกลางคืนเวลาเก็บใช่ไหมเก็บมาในบ้านเผื่อมี หมาหมู หนูนก หนอนกินล้อเล่นไม่มีหรอก มีหนูหรือเปล่า โอเค บอก เก็บใส่เรียบร้อย อยู่ว่างๆเราก็ชอบเล่นตรงนี้นะ คือมันฟินกว่านั้นอีกทุกคนดูฟังเสียงนะ ฟินเวอร์ Pop It มันเกิดจากเมื่อก่อนเขาฮิต spinner ตอนแรกๆอ่ะมันเป็นแบบ แผ่นกันกระแทกที่มันแบบ แจ๊บมีลมอยู่ข้างใน และอันนั้นเล่นไปเล่นมามันก็จะมีวันหมด อันนี้ไม่มีวันหมด โอ้ยโอ้ย คันน่ะ อันนี้มันทำให้คัน ไม่เป็นไร เล่นไปเล่นมามันหมด เขาก็เลยสร้าง spinner ขึ้นมา spinner มันตอนนั้น spinner มันฮิต แล้วมันเป็นของคลายเครียดเขา มันก็เลยเกิด Pop It ขึ้นมา Pop It รูปแรกที่เขาทำก็คือรูปสี่เหลี่ยม หรือวงกลม นั่นแหละ ตอนนี้ก็ฮิตมาก พวกลายก็ฮิตนะ แต่ว่าของจีนส่วนมากก็จะเป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลม ซึ่งเราก็ไม่มี ใช่ นี่เพราะเราเน้นความ น่ารักที่คุณอันนี้ เฮ้ย ดี โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน <laughs> ดูนี่สิผงโอริโอผสมกับน้ำขนมจีนจะกลายเป็นอะไร <laughs> เหมือนโอวัลตินเลยคุณแม่เอาโอเค บ๊ายบาย จุ๊บลาไปก่อนกับน้องปลาหมึกนะคะ